ยังไงพิมพ์ยังไงเนี่ย
ขออนุญาตอัดอัดเสียงรอบสุดท้ายนะคะ อ่าโดยโดยสรุปนะคะ โดยสรุปแล้วนักเรียนสามารถที่จะสรุปให้ครูฟังได้ไหม อ่าจุดสำคัญสำคัญมีอยู่สองสองอย่างก็คือว่านะคะ เราจะต้องรู้ อะไรบ้าง มีสองอย่าง ในการวางแผนการผลิตมีสองอย่าง
ต้น
ต้องรู้อะไรก่อน
ต้องวาง ต้องรู้ จำนวนที่เราจะต้องลงทุนค่ะ
ถูกต้องเยี่ยมมาก
ต้นทุน
ค่ะ อันที่สองเราต้องรู้อะไร อันที่สองต้องรู้อะไรลูก พอรู้แล้วเรามาคำนวณอะไรอะ อิตนาธิดาตอบคนอื่นตอบด้วยนะลูก หรือว่าทำงานยังไม่เสร็จกัน ฮัลโหลเบสมาหรือยัง โต้โต้ว่าไงลูก นอกจากรู้จำนวนแล้วต้องรู้อะไรอีก ต้องรู้ว่าหนึ่งสูตรเราทำได้กี่กล่องถูกไหมลูก อ่า นะคะ ต้องรู้ว่าหนึ่งสูตรเราทำได้กี่กล่อง
ค่ะ
ต้องรู้ว่าหนึ่งสูตรเราทำน้ำจิ้มได้กี่ถุง เสร็จแล้วเราถึงจะมาคำนวณในภาพรวมได้ นึกออกไหม เราถึงจะรู้ว่าเราต้องทำกี่สูตร
ค่ะ
แล้วเราจะต้อง อ่า ในแต่ละสูตรเราจะต้องเอาไปคำนวณในรายการเท่าไหร่บ้าง เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะ ขออนุญาตนะคะ สรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เห็นเห็นสไลด์ครูโชว์หรือยังครูโชว์สไลด์หรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่า อย่างตัวเนี้ยนะคะ ก็คือเราต้องรู้ยอดการผลิตก่อน นะคะ เสร็จแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าสูตรมันคืออะไร นะคะ สูตรมันคือใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง นะคะ แล้วทำออกมาหนึ่งสูตรเนี่ยนะคะ ได้ทำได้จำนวนกี่กล่อง นะคะ พอพอเรารู้ว่านะคะหนึ่งสูตรได้จำนวนกี่กล่อง พอเรารู้จำนวนกล่อง เราเราก็จะมานำมาหาว่า อ่าจำนวนกล่องตั้ง หารด้วยนะคะ หารด้วยจำนวนกล่องที่ทำได้หนึ่งสูตร เราก็จะรู้ว่าเราทำทั้งหมดกี่สูตร นะคะ พอเรารู้ว่าเราจะต้องทำทั้งหมดกี่สูตร อย่างตัวเนี้ยนะคะ ก็คือน้ำจิ้มเนี่ย นะคะสองร้อยกล่องก็คือทำ สี่จุดสี่สี่ สูตร เราก็เอา สี่จุดสี่สี่ สูตรมาคูณกับ เจ็ดสิบ มันก็จะได้ สามร้อยสิบจุดแปดศูนย์ อย่างเงี้ยนะคะ ในแต่ละรายการ เสร็จแล้วเราก็ไป เรารู้แล้วว่าซอสเปรี้ยวเนี่ยเราต้องใช้ สามร้อยสิบจุดแปดศูนย์ สมมติว่าเรามีอยู่ในสต็อก สองร้อย เราก็ซื้ออีกแค่เท่าไหร่ แค่เท่าไหร่คะ อีกแค่เท่าไหร่ลูก เอาไม่พูดกันเลยหักคะแนนดีไหมเนี่ย ดึงคะแนนกลับคืนมันดีไหมเนี่ย
อีกร้อยหนึ่ง
สมมติว่าเรามีเรามีในสต็อกอยู่สองร้อยแต่เราต้องซื้อสามร้อยสิบจุดแปดศูนย์เราต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบจุดแปดศูนย์ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าถุงหนึ่งมันขายเป็นกิโล อืม กับห้าร้อยกรัม มันมีห้าร้อยกรัม ถุงครึ่งโลกับถุงหนึ่งกิโลเราจะเอาถุงไหน
ถุงครึ่งกิโลค่ะ
อ่า เราก็จะเอาถุงครึ่งกิโล เพราะเหตุใดเราถึงไม่เอาหนึ่งกิโลมา
มันเยอะเกินไปค่ะ
อ่า นอกจากเยอะเกินไปแล้ว มันยังทำให้เราจะขาดทุนได้ ถ้าเราไม่ได้ผลิตต่อ ใช่ไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นต้นทุนมันก็จะมาจมอยู่กับของ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ของเราหมดนะคะ เราก็จะได้กำไรนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็ขนมจีบเราก็มีกำไรอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท เพราะว่าของเรายังไม่หมดนะคะ เราซื้อมาเยอะเกินนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้อง อ่า อาจจะต้องเคลียร์เคลียร์ของ แต่เราอาจจะ ตอนนี้โควิดนะเนาะ ก็ไม่สามารถนะคะ ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ ก็ตามสภาพนะคะ อ่ะ สามารถสรุปได้ประมาณนี้นะคะ มีใครสงสัยไหม คุณครูขอตัวแทนสรุปที่ครูพูดเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมนะคะ สรุปให้ครูฟังหน่อยนะคะ เรื่องการคำนวณเนี่ย เราต้องรู้อะไร และสเต็ปมันมียังไง ลองพูดให้ฟังหน่อยสิ ขอตัวแทนหรือไม่ก็ช่วยกันก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ เปิด เปิดให้อธิบายเลย อ่ะ อธิบายให้ครูฟังหน่อยลูก ใครนะ
ต้องรู้ออเดอร์ค่ะ ต้องรู้ออเดอร์ค่ะ
อ่าต้อง อ่า แล้วไงต่อคะ
วางแผนการผลิตค่ะ
อืม สมมุติว่าเรารู้ออน
แล้วก็คำนวณ
อืม คำนวณการผลิต คำนวณการจัดซื้อ แล้วไงต่อลูก
เช็ควัตถุดิบที่มีอยู่เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ
อ่า แล้ว
สั่งซื้อวัตถุดิบตามแผนการผลิตค่ะ
จ้า แล้วไงต่อ
ลงมือผลิตตามแผนการผลิต
อ่า แล้วก็
ส่งสินค้าตามออ
อ่า ถ้าครูไม่มีสไลด์ล่ะ เดี๋ยวครูจะหยุดแชร์
หนูก็จะไปส่งออเดอร์เลย
<laughs> อ้าวเดี๋ยวครูหยุดแชร์แล้ว ขอหน่อย ขอใครสักคนหนึ่งนะคะ สรุป หรือไม่ก็ช่วยกันก็ได้ลูก เร็วๆจะได้
รับออเดอร์และส่งสินค้าเลยค่ะ
<laughs> เอาใหม่เบตั้งสติดีๆ รับออเดอร์ก่อน
รับออเดอร์
อ่า รับออเดอร์ก่อนแล้วไงต่อ เรารู้ออเดอร์แล้ว
วางแผนการผลิต
รู้ออเดอร์แล้ววางแผนการผลิต
มา
อ่ะ พอวางแผนการผลิต ในการขั้นตอนกระบวนการ
คำนวณการจัดซื้อ
อ่า คำนวณวัตถุดิบที่เราจัดซื้อ แล้วไงต่อ
เช็ควัตถุดุเอ้ย
อ่าเช็ควัตถุดิบที่เรามีอยู่
เช็ควัตถุดิบค่ะ
จ้ะ โอเค แล้วไงต่อลูก
สั่งซื้อวัตถุดิบ
อ่า ก็สั่งซื้อวัตถุดิบ แล้วไงต่อ
ลงมือผลิต
อ่า ลงมือผลิต
ตามแผนการผลิต
ตามแผนการผลิต แล้วไงต่อ ผลิตเสร็จ
ส่งสินค้าตามออเดอร์
อ่า ส่งสินค้าตามออเดอร์ ทีนี้เรามาลงลึกเรื่องการคำนวณ สรุปเรื่องการคำนวณให้ครูฟังหน่อยสิ สมมติว่าเรารับออเดอร์มาได้ อ่า ห้าร้อยกล่อง เราต้องเอาอะไรตั้ง เอาอะไรหาร เอาอะไรคูณ อะไรยังไงถึงจะรู้
ห้า
เอาห้าร้อยตั้งหารด้วยสิบเอ็ดจุดสองห้าค่ะ
อ่า สิบเอ็ดจุดสองห้ามาจากไหนคะ
สิบเอ็ดจุดสองห้ามาจาก
หนึ่งสูตรของขนมจีบค่ะ สูตรหนึ่งของขนม
อ่าหนึ่ง หนึ่งสูตรของขนมจีบทำได้กี่กล่อง
สิบเอ็ดจุดสองห้า
สิบเอ็ด
อ่า สมมติว่า สมมติว่าเอาห้าร้อยตั้งหารด้วย สิบเอ็ดจุดสองห้า มันคือกี่สูตร เอาคิดให้หน่อย คิดให้หน่อย ใครคนใดคนหนึ่งคิดให้หน่อยลูก ห้าร้อยตั้งหาร สิบเอ็ดจุดสองห้า
สี่สิบสี่จุด
สี่สิบสี่จุดสี่สี่
อ่าสี่สิบสี่จุดสี่สี่
สูตรค่ะ
แสดง นี่คือจำนวนอะไรคะ สี่สิบสี่จุดสี่สี่
สูตรค่ะ
อ่า จำนวนสูตรเราต้องทำ สี่สิบสี่จุดสี่สี่ สูตร สมมติว่าครูต้องใช้หมูเด้งในผลิตภัณฑ์นะคะ ในการทำหนึ่งสูตรใช้ สามร้อยยี่สิบ จะรู้ได้ยังไงว่าจะใช้หมูเด้งเท่าไหร่ เอาอะไรคูณอะไร
เอาสามร้อยยี่สิบคูณสี่สิบสี่จุดสี่สี่ค่ะ
ก็จะเป็นยอดที่เราจะต้องซื้อหมูเด้งถูกไหม
ค่ะ
อ่ะ ได้เท่าไหร่
หนึ่งพันสี่ร้อยสองเอาหนึ่งหนึ่งหมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบจุดแปดค่ะ
สมมติว่าครูมีหนึ่งหมื่นอยู่แล้วครูต้องซื้ออีกเท่าไหร่ครูฟีดหมูเด้งไว้เต็มเนี่ยหนึ่งหมื่น
แค่
กรัมเนี่ย ครูต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่
สี่พันสองร้อยยี่สิบจุดแปดกรัมค่ะ
โอเค แสดงว่าเธอเข้าใจ หลักการในการคำนวณน้ำจิ้มก็เช่นเดียวกัน นะคะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีครูจะสอบนะ โอเคนะคะ วันนี้ถือว่าพวกเราให้ความร่วมมือดีมาก ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะคะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าหลังจากที่คุณครูเสร็จ เสร็จจากตรงเนี้ยนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนเนี่ยครูจะส่งลิงก์เข้าไปในแชทกลุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อคุยกับพวกเราอีกรอบหนึ่งในส่วนของ อ่าคะแนนนะคะ เพราะวันนี้ครูจะจบในส่วนของการสอนนะคะ แล้วก็ครูจะคุยว่า อ่าการจัดการเรียนของการสอนของเราจะมีอีกอีกกี่สัปดาห์แล้วเราต้องเก็บคะแนนส่วนไหนบ้าง แล้วใครยังไม่เก็บอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละหน่วย ฉะนั้นนะคะครูครูขอหลังจากจบตรงเนี้ยครูขอคุยกับพวกเราอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะจบในส่วนของอ่าการวางแผนการผลิตนะคะ ก็จะมีทั้งการวางเนื้อหาของการวางแผนการผลิตแล้วก็การคำนวณการผลิตนะคะ การจัดซื้อวัตถุดิบนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณครูสุวลักษณ์กับคุณครูพัชราพรนะคะ ที่ เข้ามาสังเกตการสอนนะคะ ของ คลาสผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะคะ วิชาผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะคะ เด็กๆเด็กๆคะ เปิดกล้องเปิดกล้องขอบคุณคุณครูหน่อยลูก
ค่ะ อ่ะ สีแดงเปียก
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าบอกบอกทำความเคารพขอบคุณค่ะด้วย เปิดกล้องก่อนลูก เปิดกล้องก่อน เอาเดี๋ยวให้เปิดกล้องหมดทุกคนก่อน
ได้ไป ผู้หญิงไปน้ำพระน้ำเจ้า
แต่ไปเผาคนไม่กูสิตาย
ผู้
เดี๋ยวครูครูจะเช็คชื่อด้วยการเปิดกล้องนะ
เลย
ใครปิดกล้อง เดี๋ยวจะไปหักคะแนนนะ อ่ะเร็ว
ถามเลยจะไปจะไปมาเผาแล้ว
เอายังมาไม่ครบอย่าพึ่งนะ
หาลูกสาวเขาจะไปเข้าห้อง
หัวหน้า
เป็นพออีก
หัวหน้า หัวหน้ามาหรือยัง เตชินี เตชินีใช่ไหมหัวหน้า
แล้วยางบ่ไหวแล้วตาแล้วปวดขา
โอ้ยมือนั่น มือนั่นสิเราฟัง
ฉลามกับกฎจกรไม่ยอมเปิดกล้องเลย
ยายเสียน
โอเค อ่ะ
ตอน
พร้อมยังคะ
อันนั้นใน
ในห้องหนูมืดค่ะ
อ่ะ พร้อมยัง
ไป ยายเสียนเอา
อ่ะหัวหน้าบอก
พร้อมค่ะ
บอกขอบคุณค่ะคุณครู
นั่งรถเข็นเข็น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบ
ขอบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จะขออนุญาตตรงนี้นะคะก่อนจะส่งลิงก์
ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะจะส่ง
อ่าค่ะโอเคค่ะ
ส่ง ส่งลิงก์ Google Form ให้เด็กสอบไปเลยค่ะพี่
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุยกันก่อน